สวัสดีพี่น้องเสาร์วันที่ 12 พฤษภาคม พ.ศ. 2566 เนาะมื้อนี้ยายธรสิเอางัวออกคอกค่ะพี่น้องยามมื้อเช้าชีวิตบ้านนอกเฮาอีสานบ้านเฮานี่ค่ะพี่น้องต้อนงัวออกคอกยามมื้อเช้ามีอยู่สองตัวนึงค่ะพี่น้องเลี้ยงไปสั่นละเลี้ยงไปพอได้เล็มหญ้าอยู่นำไฮ่นำนาเฮาค่ะพี่น้องนี่นะมีคนบอกว่ายายธรถ่ายทงถ่ายทาถ่ายอันชีวิตให้เบิ่งแหน่ว่าซั่นนี่ล่ะค่ะพี่น้องก็สิอะไรลงไปบอมลงไปก็เฟื่อนี่ล่ะพี่น้องโอ้ยมันเห็นเขียวๆบ่ได้ได้แว่วับโลดเด้นี่ก็ได้ก็สิไล่ลงไปทงคันบ่เลี้ยงเนาะพี่น้องมีที่มีทางจังซี่นะ มันก็พอได้ลามพอได้เล็มหญ้าให้มันเปลี่ยนนำกันแท้นายคันเฮาบ่เลี้ยงกับผู้อื่นเอามาลามของเฮาจังซี่น่ะค่ะพี่น้องนี่ล่ะไปพุ่นน่ะลงทงลงทาลงไปกับบักรถถังคู่ใจคือเก่าล่ะพี่น้องขาดบ่ได้ดอก
ไม่ต้องลืม
เจ้าหน้ากับหมาน่ะ กู้กันไปค่ะพี่น้องพอได้เฝ้าเฮียนพอได้พาลงทงลงทา ได้มองแล้วยายธรกะตอกค่ะพี่น้องตอกหลักงัวป๊อกๆขึ้นมาจักหน่อยอ้าวว่าคือเครื่องเห็นอันยอดผักบุ้งสะดอกเก็บก็น่าฝนตกวางวันที่8วางหันแม่พี่น้องผักบุ้งละเยือดเลยยังว่าเอ้าปลอดสารพิษเก็บไปก็น่าสิไปลวก ใส่กินกับป่นกับแก้วไปล่ะค่ะพี่น้องพอได้ติดไม้ติดมือขึ้นเทิงเฮียนเทิงซ่านเฮานี่เห็นบ่ อยู่บ้านเฮามันมีอันนึงก็มีเห็นว่าจังซี่ก็ยังมีแนวกินเด้พี่น้องเห็นบ่มียอดผักบุ้งถ้าเราไม่มองก็คิดว่ามีแต่หญ้าบ่แม่นเด้นี่นะพี่น้องมันเกิดเองตามธรรมชาติอย่างดีพู้นน่ะได้มากำบักใหญ่พี่น้องเซาเก็บซื่อๆขึ้นมาอีกบัดนี้มาเอามาพ้อดอกแค เก็บหรือบ่เก็บเก็บหรือบ่เก็บสรุปเก็บค่ะพี่น้อง ดอกแคป่า ช่วงนี้มันเป็นมันหลาแล้วเด้นี่ก็ได้แต่ว่ามันสะอาดได้ช่วงนี้พี่น้องไม่มีหนอนเจาะตอนเป็นใหม่ๆอีหยังก็อยากอีหยังก็ยอมคนก็หิวกินดี
อู้มีหดเพิงไหม ว้าเพิงต่อเพิงอยู่ด้วย
ลามาพองปล่อยให้แห้งให้เหี่ยวค่ะพี่น้องเอาไปจักหน่อยเนาะว่าพื้นกินดูหลายก็บ่อยากได้ดอกแคไม่มีหนอนเจาะเด้อช่วงนี้ดอกแคขาวสะอาดจุนพูนค่ะพี่น้องได้มาสองกำเห็นบ่ นี่พี่น้องลงทงลงทาไปบ่แล้วพี่น้องมื้อนั้นจังได๋ก็สิลวกผักแล้วคิดฮอดหน่อไม้คันสิบ่เอาสิมายาวหลายเนาะหลังเฮียนถมที่บัดที่นี่มันละขึ้นดีแหมพี่น้องนี่ มาแกงหลายเที่ยแล้วเด้มื้อนี้ก็สิมาสับไปต้มรสละมื้อนี้ก็ได้พุ่นน่ะสองหน่อบักใหญ่หนึ่งหน่อไม้ไผ่เลี้ยงเอาไว้ลำเดียวค่ะพี่น้องบ่เอาไว้หลายมันหกพอได้มันมีแม่มันสิขึ้นน้อยเฮากินเด้พี่น้องนี่นะสองหน่อบักใหญ่สิไปต้มใส่หม้อนึ่งแล้วกินกับป่นกับแจ่วไปเนาะพี่น้องเนาะแล้ววันนี้ยายธรก็ ตาก็เลยเหลียวไปเห็นอันเคี่ยวปักตำนินพี่น้องคิดพ้อไก่อีกบัดนี้เอามาล่าวเคี่ยวปักตำนินไปให้ไก่ก็น่าอยู่โลกซะดอกนี่พี่น้องมันกินดีดีเด้บ่ว่าผักอีหยังอยู่จั่งซี้เฮาเห็นนำหัวนำเฮาก็ดึงไปให้มันกินเลยล่ะพี่น้อง เกลือห้ำเกลือข้าวเกลือหยังมีผักมีหยังเฮาก็ล่าวให้มันกินจั่งซี้บ่เพิ่นยายธรบ่ค่อยมักกินแหมพี่น้องอันลวกผักตำนินนะ ไม่ค่อยชอบ ที่มาล่าวไปให้ไก่เลยดีกว่าบ่มักกินลางคนก็มักลางคนก็บ่มักแต่ว่ายายธรบ่ค่อยมักแหมยายธรเลยบ่อันนี้พี่น้องได้ก็ไปหาดพุ่นแล้วพี่น้องเอ้ยไปหาโลกไก่ก่อนเฮาก็ได้มาแล้วมื้อนี้ได้ผักตำนินมาให้กินแล้วซะดอกอันนี้ ไว้แล้วก็สิเปิดแล้วก็ถิ่มบึบให้มัน ลางคนก็ว่า คันว่าเลี้ยงงัวเลี้ยงควายบ่ได้เลี้ยงแบบว่าเลี้ยงตั้งใจเลี้ยงขายปานใดแหมพี่น้อง เลี้ยงให้มันมุม อยากให้มันรอด ให้มันหนีจากปากแมวปากหยังซั่นน่ะ บักรถถังก็บ่ห่าง เห็นบ่ คันมีคนมาถามซื้อก็ขายจั่งซี้นะ คันว่าสิขายกินเป็นชีวิตก็บ่ดอกพี่น้อง บ่อันนี้ปานใด เหลือโตน บ่มีผู้ขายกิน บ่ได้กินได้เฮือนยายธรก็ได้พี่น้องนี่ล่ะ เลี้ยงไปตามวิถีบ้านนอกเฮาล่ะพี่น้องเนาะ นี่ พอให้มันรอดตายไป ตาย มันตายเองของมันไปแล้วก็แล้วนะพี่น้อง เห็นบ่นี่ มันก็แผ่ขึ้นเรื่อยๆจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง มันก็แตกเรื่อยๆเนาะ ขึ้นมาบ้านเห็นบ่ พ่อใหญ่ยายธรพอดีลาวค้างหม้อป่น กำลังเอาอันปลาแดกใส่หม้ออย่างดี หอมกลิ่นปลาแดกหินๆเลยค่ะพี่น้องนี่ ปลาแดกครัวยายธรเด้นี่ ยายธรลาวบ่ถนัด แล้วบ่แล้วดอกพี่น้อง สิพาบักรถถังไปเบิ่งตะกร้าคือเก่า ต้องไปเลาะนาไปเบิ่งดูมันเป็นจั่งใด ต้องไปเลาะค่ะพี่น้อง ขี่ไปคู่ใจแล้วบักรถถังก็มักได้หมา พอได้นี่ล่ะพี่น้อง เลี้ยงหมาพอได้เป็นหมู่ไปหั่นไปนี่ ขี่ไปท่งไปท่า มาเบิ่งกล้ายายธรดูพี่น้องเนี่ย หลังจากตกได้ 5-6 มื้อ 6-7 มื้อบ่ฮึ พองโพงแบบเด้พี่น้อง มันฮ้อนแฮงเนาะ บางหันก่อนยายธรตกก็ อู้ 40 กว่าองศาเลย พืช เม็ดพืชใดก็อย่าเถอะว่าก็สิเกิดยากนะ ไคตัวมันได้ปานนี้พี่น้อง ยายธรลาวก็สิมาย่างเบิ่งกล้าของลาวค่ะพี่น้อง มักเลาะเช้าเลาะแลงจั่งซี้ มื้อนี้ก็แดดคักเด้พี่น้อง ตื่นเช้ามาเบิ่งแดด เบิ่งขี้ฝ้าบ่มีจักก้อนแหม บ่ทันสวยเด้ แต่ว่ามันแดดซื่อๆเด้พี่น้องนี่นะ เบิ่งค่ะพี่น้อง ยายธรสิถ่ายสู่เบิ่งกล้าเนาะ ถ่ายแต่บัดตกบัดอันนี้ให้เบิ่งแล้วนี่ เบิ่งถี่หื้อห่างพี่น้องว่าน่ะพี่น้อง นี่ คือมันเกิดบ่ทันเบิด คือมันจั่งใดดอกพี่น้อง นี่มันฮ้อนแฮงเนาะ เอาติดตามเบิ่งตอนต่อไป บัดมันใหญ่ยายธรสิเอามาสู่เบิ่งอีกเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกคนที่เบิ่งแล้วก็ติดตามนี่ล่ะค่ะพี่น้อง ชีวิตบ้านนอกเฮาก็ได้